สวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะพี่น้อง ชาวนานะครับผม มื้อนี้นะครับผมมีเครื่องมือนะครับ มานำเสนอ พี่น้องชาวนานะครับ เครื่องมือที่จะซอยทุ่นแรงงานนะครับ ให้พี่น้องชาวนานะครับ อยู่ด้านหลังผมนะครับ ครับนี่ก็เป็นเครื่องดำนานะครับ เครื่องดำนาตัวนึง สี่แถวนะครับสี่แถวคือที่หัวปักดำนะครับ ที่หัวปักดำนะครับผม ระยะนะครับระยะห่างระหว่างแถวก็อยู่30เซนนะครับ ส่วนระหว่างต้นนะครับระหว่างต้น ก็อยู่ราวๆ18ถึง20เซนนะครับผมนะครับ ส่วน การทำงานนะครับการทำงานก็เป็นเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับ เครื่องยนต์สูบเดียวมีล้อนะครับมีล้อ มันเดินเองนะครับเดินเองได้นะครับผม แต่ว่าเราก็ ต้องคอยบังคับทิศทางนะครับประคองทิศทางให้มันตรงนะครับผม กับเวลานะครับเวลายกเลี้ยวกับเวลาเลี้ยวหัวงานนะครับก็เราก็ต้องลากหมุนเอานะครับผม ครับสำหรับนะครับสำหรับก้านะครับก้าที่ใส่กับเครื่องนะครับก็ สามารถนะครับใส่ถาดเพาะนะครับถาดเพาะในท้องตลาดนะครับใส่ร่วมกับพวกรถญี่ปุ่นได้เลยนะครับ ถาดนะครับหรือ ผู้ใดอยู่ใกล้หม้องที่เขาเจ้าเพาะกล้าขายนะครับก็ซื้อกล้าแผ่นมาดำได้เลยนะครับก็คือสะดวกสบายนะครับผม ครับสำหรับ การทำงานนะครับเดี๋ยวผมก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับผม การทำงานนะครับก็ เมื่อเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์หมุนนะครับผม เครื่องหมุนก็ยกนะครับ จะยกชุดหัวปักดำขึ้นมานะครับผม ชุดหัวปักดำขึ้นมานะครับ หัวปักดำก็ต้องนะครับ ลงไปปักนะครับ ปักเอาก้านะครับผม ปักเอาก้าลงมาฮอดดิน ชุดนี้ก็เป็นตัวบีบออกนะครับ นะครับ แล้วก็มีชุดกลไกตัวนี้นะครับ พ่วงนำนะครับ เป็นตัวส่ายถาดกล้านะครับผม นะครับผม ส่ายถาดกล้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พ่วงด้วยตัวนี่ครับ ตัวปั่นกล้านะครับผม ตัวปั่นกล้าให้มันหมุนลงมาเติมในชุดหัวปักดำนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ก็พ่วงกันไปนะครับ ครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับผม ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ในช่องทางที่ให้ไว้นะครับผม ก็เป็นเพจ Facebook นะครับ เพจก็เป็นเพจ ชื่อเพจเครื่องดำนา เครื่องดำนาช่างพงนะครับผม หรือช่องทาง YouTube นะครับ หรือ Facebook ส่วนโตก็ได้นะครับผม เดี๋ยวสิขึ้นช่องทางการติดต่อให้นะครับ ไม่ว่าเป็นเบอร์โทรหรือว่าไลน์นะครับผม